สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นหมี่ตา มีตามีวงน้อยล่ะพี่น้องมัดทันแล้วพี่น้องก็สิมัดจั่งซี้ล่ะพี่น้องใส่นี่ ใส่นี่ล่ะพี่น้อง ไปมัดแบบนี้ มัดแบบนี้มาใส่นี่ก็สิมัดแบบนี้มาใส่นี่ล่ะพี่น้อง มัดทันแล้วพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่มีแนวสิถ่ายเบิ่งก็ถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องบัดมัดแล้วก็สิถ่ายอีกพี่น้องคือว่า แล้วแต่ข้อยสิมาเห็นดอกพี่น้องข้อยอยากถ่ายข้อยก็ถ่ายตอนแล้วก็ได้ตอนบ่แล้วข้อยก็ถ่ายให้เจ้าเบิ่งหมดล่ะพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่เนาะพี่น้องเนาะเห็นตอนใดก็ถ่ายตอนนั้น อันนี้สี่สิบเก้าลำพี่น้อง เป็นมีตานี่พี่น้องเป็นมีตามีวงน้อยๆล่ะพี่น้องบ่วงใหญ่เป็นวงน้อยพี่น้อง วงตาพอบอกไปแว่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ก็สิก็สิมัดโอบพี่น้องนี่โอบหลายสีว่าซั่นพี่น้องเราก็สิโอบนำหม้องนี้ล่ะพี่น้อง ในช่องนี้ล่ะช่องนี้สีหนึ่งช่องนี้สีหนึ่งช่องนี้สีหนึ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอกพี่น้อง ผู้เฮ็ดคันผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็สิเข้าใจดอกพี่น้องว่าเราสิโอบหม้องใดพี่น้องเนี่ยเราก็มัดเป็นปอน้อยไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ มัดไว้เราก็สิเราอยากโอบสีใดเราก็สิโอบไว้ในนี้ล่ะพี่น้องทางในหม้องนี้ก็สิสีหนึ่ง ทางในนี่สีหนึ่งหม้องนี้อีกก็สิสีหนึ่งซี้นะพี่น้อง เฮ็ดได้หลายสีพี่น้อง เฮ็ดหลายสีหลายชั้นหลายซ้อนไปเด้อพี่น้องทางในหม้องนี้ก็สิสีหนึ่งอ้อมวงทางนอกนี่ก็สิสีหนึ่งไปจั่งซี้พี่น้อง หม้องนี้ก็สิสีหนึ่งหม้องนี้ก็สีหนึ่งสับเวียนกันไปสับ สับสีสับวางกันไปล่ะพี่น้อง หม้องนี้สีหนึ่งหม้องนี้สีหนึ่งหม้องนี้สีหนึ่งไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปล่ะแล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอกดอกดอกพี่น้องเราอยากได้สีใดเราก็เฮ็ดได้หมดล่ะพี่น้อง เอิ้นว่ามีโอบพี่น้อง หรือว่าเราบ่อยากโอบเราก็เอามัดแบบนี้แล้วเราก็ไปย้อมสีเดียวเลยก็ได้คือกันคือกันแหมพี่น้อง แล้วแต่เราเด้อพี่น้องหรือเราอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ